พาไปชมบ้านนะคะ ตอนนี้มีลูกค้ามาชมบ้าน เป็นลูกค้าจากประเทศเนเธอร์แลนด์นะคะ
มีทุกอย่าง ให้ทุกอย่างเข้ามาทีวีพร้อมแค่ไปติดต่อ
ที่นี่ก็จะมีสระว่ายน้ำ
Wi-Fi เอาเองแค่นั้นเพราะพี่ไปถอด Wi-Fi ออกแล้ว
สระว่ายน้ำ
แล้วก็เครื่องซักผ้าโอ้โห I can
สะอาดมาก
here because my husband say he can move and I
ดู ต้นไม้
เครื่องซักผ้าพี่บอสนั่นน่ะ
บรรยากาศดี ตอนนี้ก็มีฝน ตกนะคะ
Is what for what clothes because he, my husband say okay I don't move anymore I join here after he swim swim then he say I will need I now I feel like to swim I I want a more long pool.
ดูห้องนี้ดิ นี่จะเป็นห้องนอน
เออ คือลองทุกอย่างแบบ
ห้องนอนที่หนึ่ง อันนี้ห้องนอนที่สองนะคะ
ก็แกบอกว่าไม่ย้ายแล้วเนาะบ้านหลังสุดท้ายฉันแล้วโอ้จัดเต็มแล้วกี่ชั้นนะ ก็ตอนนี้พี่เพิ่งย้าย I just move on number sixteen September เดือนที่แล้วอ่ะพี่ออกไปอยู่นั่น
แล้วก็อันนี้เป็น ห้องครัว ห้องครัวน่ารักมากค่ะ ห้องครัว
มันอยู่ที่คนอยู่ด้วยเพราะพี่จะเป็นคนที่แบบอะไรก็เก็บเลยอ่ะทั้งผัวทั้งเมียไงมันถึงได้แบบเพื่อนหลายๆคน
อันนี้ก็เป็นห้องนอนห้องที่สามนะคะ ดูดีไซน์ของห้องน้ำสวยมาก
เพราะว่าหลายๆคนเขาจะไม่ใช่อย่างนี้ไง
ใช้แสง เป็นการใช้แสงจาก
แต่มันไม่ทุกหลังพี่บอกให้เฉพาะบ้านหลังนี้เด่นที่สุดแล้วบ้านหลังนี้ก็ใช่บ้าน
พระอาทิตย์แสงธรรมชาตินะคะ
เพราะว่า
ให้ทีวีด้วย
Because this this village have three different this this way also different and from my house to this way is a different style
Okay.
and now the new one all around here this house is more tall.
Okay.
High ceiling นะดู
Mm. Yes, high and and now around here you can go see is a new new house and more low,
Mm.
more low and house also more small,
Yeah.
land more small from big, but price not small. <laughs> Price.
How do you become?
Potential. Potential. No worries about it.
แล้วตอนที่เข้ามานะ